Oh my god Wecare ทำอะไรกับรถฉัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มุกอยู่ที่ Wecare Auto Care Center ค่ะ ศูนย์บริการซ่อมรถครบวงจร วันนี้พาน้องรถยนต์คันโปรดนะคะ ตามมาจาก TikTok เลยนะคะทุกคนเขาบอกนะคะว่าโปรเพียงแค่ 999 บาทเนี่ย ได้ของแถม 9 รายการมูลค่ารวมกว่า 3,500 บาทจ้า โอ้ my god ได้เยอะมากจริงๆทุกคน เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ไปถ่ายน้ำมันเครื่องกัน มีบริการเสิร์ฟขนมเสิร์ฟน้ำดื่มกาแฟด้วยนะคะ ช่างนะคะก็จะฟังเสียงเช็คลูกกอกหน้าเครื่อง เช็คลูกหมากนะจ๊ะ แล้วก็เช็คลูกปืน แล้วก็ช่วยดูว่าแบบรถเป็นยังไงบ้างล้อรถเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะทุกคน หลังจากนั้นเขาก็จะมีเครื่องที่คอยเช็คระบบให้นะคะ ว่าแบบระบบภายในรถเนี่ยโอเคหรือเปล่าอะไรแบบนี้ พอโอเคเสร็จนะคะ เขาก็จะเติมเป็นลมยางไนโตรเจนให้เราค่ะ นี่หลังจากนั้นนะคะ ก็เรียบร้อย เราก็จะไปล้างรถกันจ้า
อันนี้ก็จะเริ่มล้างรถนะคะ นี่ ดูดฝุ่นพ่นห้องเครื่องกันหนูและแมลงนะคะ สตรีมช่องแอร์ เช็ดกระจกนะคะ แล้วก็เคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะนะคะทุกคน สามารถรับบริการได้ที่สาขาบางนา แล้วก็นวมินทร์155 นะคะทุกคน จองคิวได้ที่นี่เลย